ครั้งนี้ไม่ได้ ไม่ได้พาเล่นแบ็คเมลเทน
วันนี้ เป็นวันที่เราจะเอ่อไปเป็นคล้ายๆแข่ง วิ่งเอ้ยไม่ไม่ใช่วันนี้ คือจะแข่งวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นแบบ การแข่งวิ่งที่ชื่อว่า Spartan น่ะ ใช่เดี๋ยวมันมันจะได้เหรียญด้วย นี่ มันจะได้เหรียญด้วย ใช่ เดี๋ยวตอนเนี้ยเราจะพาไปดูสถานที่ของมันก่อน ว่ามันเป็นยังไงแต่วันเนี้ยเป็นวันที่แข่งของผู้ใหญ่นะ เราลืมบอกไปว่าที่เนี่ยเรามาแข่งที่ไหน เรามาแข่งที่ Hua Hin Hua Hin ใช่ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ไปดูว่าสถานที่มันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามาถึงที่ นี่แล้ว ใช่
อุทยานราชภัฏ
คือเดี๋ยวเราจะให้รถรับส่งอ่ะเขาไปเขาพาไปเออที่งาน Spartan เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่อากาศดี สวยเลยอ่ะ
เหรียญสวยมาก
เหรียญสวยมากทุกคน
นู่นเดี๋ยวเราไปถามนู้นก่อนดีกว่า
เจ๋ง
โอ้มี souvenir ด้วย
โอ้โห เฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะ นี่เนี่ยแบบ ของแบบเราชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ ชอบทั้งนั้นเลย
นี่นี่เรามาดูงานก่อน
มีเจ้าสิบด้วย
เหรียญสวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูสิ อันนี้คือของ อันนี้คือของผู้ใหญ่นะ สตาร์ทจุดสตาร์ทอยู่นี่สตาร์ท เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน
นี่
โว้
นี่นี่ของเด็ก เจ็ดถึงเก้าของเอื้อเจ็ดถึงเก้า เจ็ดถึงเก้าคือสี
พันหกร้อยเมตร
อะไรอ่ะ สีส้มกับสีเหลือง อ๋อ ก็คือถ้าสิบถึงสิบสี่คือคูณสองแต่ของเอื้อ คือเนี่ยรูทเนี่ย
นี่สตาร์ท
สตาร์ท ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่
อ๋อ มันสีส้มกับสีเหลือง
อืม
นี่มันต้องตรงนี้ขึ้นไป นี่
เอ่อน่าจะ
ไป นี่ ลงมานี่ นี่ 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 นี่
ไม่หรอกเพราะว่า
นี่ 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 มันสีส้มกับสีเหลือง
เออไม่แน่ใจ
มันสีส้มกับสีเหลือง ถ้าเกิดสิบถึงสิบสี่อ่ะ เส้นที่เราเอา
ได้
เส้นที่เราลากเมื่อกี้ มันจะเป็นสองครั้ง อันนี้คือ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วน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  น่าจะใช่แหละ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากไปปีนอันนั้นหรอ
ทดลองใช่ไหม
สำหรับ
เอาลงลงลงหันหลังลงดิ
โอ้ โอ้ตัวร้อน
<laughs> เอารีบลงรีบลงรีบลง
เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองดูข้างในบ้างทุกคน เขาชาติอีกแล้ว
ตรงพุ่งพุ่งหอกไหม
โอ้โห
ที่ไมเมนเน็ตไปช่วยอะ
เดี๋ยวหรือว่าเขามาแข่งที่นี่ที่เดียวกัน
ไม่อันนี้ของผู้ใหญ่นี่เอื้อเห็นไหมสี่กิโลของเอื้อแค่หนึ่งจุดหกเอง
จริง
Steel roars awake, gears grind the night. Reforged in fire.
วันนี้ จะเป็นวันที่เราแข่ง Spartan แล้ว ถึงวันที่เราแข่งแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ใช่ มากเลยแหละ ยังไม่ตื่นเลย
ไปเจอสนามจริงมาแล้วรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร finisher อยู่แล้ว
ใช่ มันจะมีไอ้ที่ตั้งฉากแบบเนี้ย เนี่ยแบบ แบบเนี้ย แล้วก็มีใส่เชือก อืม
มีคานด้วย
ใช่ เดี๋ยวไปรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ตื่นเต้น แต่เราก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมีแบบคนวิ่งไปพร้อมกับเราแบบคล้ายๆมันมีเพื่อนอะไม่ใช่วิ่งคนเดียวที่มันน่าเบื่อ เออ
เยอะเลยแหละ
ใช่ เป็นร้อย เดี๋ยวไปดูกันว่า เราอาจจะพูดไม่ชัดนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะเป็นยังไงที่นั่น ไปดูกันเลย
<laughs>
โอเคไหมครับแบบนี้
วิ่งครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ที่เราแข่ง Spartan แล้วลงทะเบียนแล้วได้เสื้อมาแล้ว นี่ เป็นเสื้อ Spartan Kids อย่างสวย สวยมาก ดูข้างหลังดิ อือหือ Kid finisher earn not given ว้าว
ไปไปดูตรงนู้น
นี่ทุกคนดูเหรียญนี่อย่างสวยเลย เดี๋ยวรอดูว่าถ้าได้มันจะเป็นยังไง แต่ว่าขอใส่ที่คาดหัวก่อน เมื่อกี้เหรียญสวยมากอะ
โอ้โห
Spartan Kids Spartan Kids เนี่ยคือเหรียญ นี่ เหรียญสวยมาก ว้าว
ขอบคุณครับพี่
เห็นแหละ เจ๋ง อย่างเจ๋งเลยดูดูภาพดิ เออ เจ๋ง
นี่คือการปล่อยตัว สิบสองถึงสิบสี่ ปี
Give you a brief so you know what to do when we start the race.
เพื่อได้เปรียบเพราะว่าเราเราได้เปรียบในรอบ นั้นที่เราแข่งเพราะว่าเราอายุมากสุด
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้น้องตัดที่มาวิ่งวิ่งมาอีกรอบหนึ่ง ให้น้องตัด Two. Here we come, our second place, congratulations! Forty-nine of you, forty-seven of you here, for seventeen to nine years old. Is anyone over or lower? มีใครสูงหรือต่ำกว่าเจ็ดถึงเก้าไหมคะ
เอื้อเอื้อ
ไม่มีนะคะ เส้นเขาให้เลี้ยวตรงไหนก็เลี้ยวตาม ตามแถบที่มีริบบิ้นสีส้มนะคะ มีพี่ๆเสื้อแดงนะคะ You have the uh, the red shirt marshal helping you. Uh, Mommy, Daddy, video ready? Video ready? เดี๋ยวกันนะอารูอารูอารูเอาดังๆ loud เลยนะ เดี๋ยว I'm gonna say Spartan Kids, what is your profession? Don't say you're a student, okay? Say AROO, AROO, AROO ทุกคนเลยนะ โอเค พร้อมนะ Ready? Spartan Kids, what is your profession? That's so cute. Could you please make some noise, shout out for them, please? ส่งเสียงหน่อยแล้ว A future big AROO.
Cause you changed the way. Get ready for the countdown. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ไปเลย ไปเลยเอื้อไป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 ระวังระวังระวัง
ระวังลูก เออเดินดีๆก่อนแล้วค่อยก้าว เดินให้สุดก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยลูกไปเลย
All right, good job, Dylan. Keep going, keep going.
ไปเลยพ่ออยู่ข้างๆไปเลยไปเลยไปเลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ไม่ไหวก็หยุดนะลูกไม่ไหวก็พัก
เยี่ยมเลย
All right, pull the pull the rope.
เออดึงไป ดึงอีก ออกแรงออกแรง
พี่ตั้นอันแรกลูกพี่ตั้นอันนี้พี่ตั้นอันนี้เออมาอยู่นี่มาอยู่นี่พี่ตั้นครับ
Keep pulling, keep pulling, keep pulling.
มาอยู่ข้างหลังลูก
ออกแรงออกแรง
อันที่สองนะครับตรง นั้นครับ
All the way, all the way.
อ่าพี่ตั้นไปอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเขาอ่ะนี่เออเออ
All the way. Now go other side.
นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
Now go
ดึงอีก
and drag the tire back.
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดึงลูกเดี๋ยวค่อยดึงพี่ตั้นอยู่อยู่ต่อจากเพื่อนที่ลูก
อีกอีกอีก
พี่ตั้นเดินไปก่อนพี่ตั้นเดินแน่โอเคอยู่เชิญพี่ตั้นเอาไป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 ยกนี่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอื้อ
อันนี้พี่ตั้นมายกยางเออยกเดี๋ยวนะเออพี่ตั้นหลบอ่ะเดี๋ยวเพื่อนจะดึงออกไป
ไปอีกไปอีกอีกนิดนึงเอาโอเคดึงกลับดึงกลับ
เดี๋ยว
ดึงกลับ
ดึงอันนี้กลับมา
ลากกลับ
แบบเมื่อกี้
ลากกลับ
รอกันเหรอ
ดีมากลูกดีมากดีมาก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปอีกไปอีก
Good job, good job.
ไปอีกไปอีก
ดึงเลยพี่ตั้นดึงเลย
โอเคแล้วเอื้อโอเคแล้วไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปนู่นนู่นนู่น ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆดีมากลูกดีมาก
Come on, Freya. Come on, Freya, you can do it.
เยี่ยมมากเยี่ยมเลยสุดยอดแล้วลูก
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ไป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 ไม่ไหวก็พอไม่ไหวก็หยุดพัก
ไปไปไป
อันนี้ง่าย
She's on the title now. She's on her way.
โอ้ยสุดยอดแล้ว
จะไปเรื่อยๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย
ทำเต็มที่เอื้อทำเต็มที่
อย่าเอาไป
ไปเอื้อเร็วรีบไปต่อรีบไปต่อตรงนี้คิวมันเยอะนี่นี่นี่อันว่าไงเอาเลยเอาใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไป
Okay.
ไปกระโดดไปนู่น
Good one, Ruth. Kyla.
ดึงขึ้นสูงๆมันจะไม่เหนื่อยเออไม่ไหวก็พอไม่ไหวก็พักเออเออต้องมาอยู่ฝั่งนี้
Keep cool, Emily. Keep cool.
เออไปเรื่อยๆหนึ่งสองพักหนึ่งสองพักอืม
ดึงสูงหนูขอโทษดึง
เออ อืม ไปเรื่อยๆเราไม่ต้อง
กี่รอบย่ะ
<laughs> ไม่ต้องสนใจโดน ใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค ออกเลย ไป
Grab one from
<laughs> สนามหน้า สนามหน้าต้องฝึกซ้อมเยอะๆกว่านี้ ไปพอลอดอุโมงค์เสร็จก็กินน้ำเอื้อ เอื้อดื่มน้ำลูกเอื้อดื่มน้ำ ไปต่อ เอาให้ที่ตัวเองไหว โอเค เดินก็ได้
ได้ค่ะ เติมไฟแป๊บสุมไฟก่อนนะจ๊ะ โอเค เอาปืนมาเติม เอาปืนมาเติม สุมไฟเพิ่มมา มา อ่ะใครอยากได้ช็อตสวยๆ มาเลยนะจ๊ะ ไฟพร้อมแล้ว ไฟพร้อมแล้ว สาวๆ พร้อมไหมจ๊ะ three two one สาวๆ พร้อมไหมสาวๆ อ่ะมาพร้อมกัน three two one
จิบแล้วก็อุ้มเดินอ้อมไป
โอ้พี่ทหารนะคะพี่ทหารมาช่วยสุมไฟ Good job, Emily! Nice one, girls. Good job. ไฟให้ร้อนแรง ร้อนแรงร้อนแรงเหมือนพวกเราชาว Spartan อันนี้มาจ้ะ อ่า three two one
นักกระบาดจะได้นักกระบาด
Job. Awesome. And then เย้เติมเชื้อเพลิงพอดีนะฮะ สุดยอดไปเลย ทีมงานบอกฉีดปุ๊บ ไฟ ปุ๊บเลยนะคะ ไฟเราสูงมาก สุดยอดไปเลย อ่า พร้อมแล้วบอกนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Two, one, let's go!
เออ ลองครั้งหนึ่งไม่ได้กับเบอร์บี้เลย
กลุ่มเก้าโมงห้าสิบ This is the way for nine fifty. The start of nine fifty. Two round now. You okay? Yes, and you? Okay,
ลองเนี่ยเออลองเลย
fourteen กิโลเมตรเป็นสองรอบนะ รอบละ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร
ไปเบอร์บี้
Bring back this one, okay? พอมารับนะพี่ได้บัตรนะคะบัตรนะข้อมือสีแดงนะคะ มาที่บัตรด้วยแล้วก็ไป And then you can run for the second lap, okay? And be careful of the uh, terrain, anything you might
ไกลไกล
fall in the water, whatever.
ยูเจียว
ผ่านน้ำอะไรให้กระโดดให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ don't forget to drink
ไปเลยพี่เขาให้ไปแล้วไปเลย
because you cannot do anything happen. ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็มีการทำโทษนะคะ no
Go for it. Go up and down. You have another sip.
ไหวไหมลูกไหวไหม
Minute to start. And to forty years old first group. กลุ่มแรกของสิบสี่นะ
ไป
Look at that. Look at that. Wow. Go, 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 go.
สุดท้ายแล้วเอื้อ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว go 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 เยี่ยมมากเยี่ยมมาก go go เอื้อเอาให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อีกอีก ดีมากดีมาก ดีมากดีมาก ไป ไปเลยไปเลยไปเลย
Good job, girls and boys.
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป น้ำน้ำเมื่อน้ำ เก่งมาก ไป
เปิดเปิดให้หน่อยได้ปะ
ฮะ
เปิด
เปิด ถือนี่เยอะ ไปเดี๋ยวรอรอต่อนี้ รอต่อรอต่อ ไปเอ๊ะเอ๊ะ ถือถือเดี๋ยวไอ้อำไทยก่อน
ยาววู้
เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยเหนื่อยนะ คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้แต่ก็สนุกเพราะว่ามันได้ adventure เราชอบอะไร adventure adventure อยู่แล้วล่ะ แต่ความภูมิใจคือนี่
โคตรสวยเลยเหรียญ ไปแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า
ยัง ไม่หมด ใช่หมดแล้วแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรามาทำ Spartan นี้ต่อด้วยหรือว่าอย่างอื่นที่มันอันนี้นะเอออ่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย
Steel roars awake, the gears grind the night.